เห็นฝรั่งต่างชาติเดินเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับบอกไว้เลย คนไทยทุ่มเทมากทำถึงนะครับ สุดยอดไอเดียนะครับกว่าจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยวดึงดูดแบบนี้ต้อง สร้างสถานที่ ต้องลงทุนทำหลายอย่างนะครับเพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนะครับ โอ้โห เกินเลเวลเกินคำบรรยายเมืองไทย เกิดอะไรขึ้นกับสะพานลอยแห่งนี้นะครับ คนไทยเอาไอเดียมาจากไหนถูกใจต่างชาติข้างบนถ่ายรูปยกใหญ่นะครับ กราบทักทายสบายดีสวัสดีพี่ๆ FC บ่าวกิแหล่ง Channel นะครับแล้วก็สวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับตอนนี้ผมอยู่ที่ สะพานลอยเซ็นทรัลเวิลด์หรือว่าสกายวอล์กเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สังเกตว่าวันนี้นักท่องเที่ยวเยอะมากๆนะครับเดือนมีนาคมนะครับพี่ๆเบิ่ง อ๋อ เต็มเลยนะครับสะพานลอยตรงป้ายรถเมล์นะครับก็สะอาดงามตานะครับแล้วก็ หลายคนต้อง ผมก็อยากจะพาพี่ๆนะครับไปอัปเดตว่าข้างบนสะพานลอยนี่นะครับต่างชาติจะทึ่งอลังการขนาดไหนนะครับ ชาวต่างชาติมาเที่ยวเมืองไทยจะชื่นชอบหรือบ่นะครับ อ๋อตัวหลั่งไหลลงมาแต่สะพานนะครับเต็มเลย นักท่องเที่ยวมาเที่ยวเมืองไทย นี่ครับสิ่งที่ เมืองนอกไม่มีเหมือนเมืองไทยสะพานลอยนะครับต่างชาติมาเห็นถึงกับถ่ายรูปเลย เมืองฮาน อ๋อ เต็มเลยนะครับ นักท่องเที่ยวเมืองไทยปังมากๆตั้งแต่ต้นปีนะครับ เห็นสะพานลอยแห่งนี้เต็มไปด้วยพลังทั้งนั้น อ๋อ ครับ แบบนี้ใครจะสู้ไทยไหวนะครับ วันนี้เป็นวันอาทิตย์นะครับชาวต่างชาติ ชื่นชอบนะครับมาถึงเมืองไทย ถ่ายรูปเลยนะครับเดินกันเป็นกลุ่มๆเป็นขบวนนะครับ ป๊าดเจองามๆนะครับ ฝรั่งอึ้งบ้านเขาคงไม่มีเหมือนเมืองไทยสกายวอล์กไทยทำให้ต่างชาติตกตะลึง ถ่ายรูปยกใหญ่นะครับทั้งนั้น เห็นบ่ หลั่งไหลมาเที่ยวเมืองไทยนะครับ อึ้งเลยอึ้งเลยนะครับหยุดถ่ายรูป วันนี้นะครับรถไม่เยอะนะครับถนนราชดำริ โล่งๆวันอาทิตย์ต้องโล่งๆแบบนี้นะครับ เมืองข้างนั้น อ๋อสวยงาม สวยจริงๆนะครับมุมนี้สกายวอล์กเซ็นทรัลเวิลด์นะครับผู้ใดที่ ไม่มานานก็จะเห็นจุดนี้ เปลี่ยนแปลงไปนะครับก็คือมี ความสะอาดอยู่ตลอดนะครับใหม่กิ๊บ สวยนะครับสกายวอล์กยาวเกือบเป็นกิโล เอาไอเดียมาจากไหนนี่ถูกใจต่างชาติเลยสกายวอล์กหรือว่าสะพานลอยแห่งนี้ก็เป็นอีกแลนด์มาร์คที่ดึงดูดคนทั่วโลกอยากมาเที่ยวอยากมาสัมผัสเมืองไทยนะครับ ผู้ใดเห็นแล้วติดใจก็มาได้นะครับคนไทยยินดีต้อนรับ Welcome to Thailand นะครับเบิ่ง ชาวต่างชาติถ่ายรูปเลย มาเห็นสิ่งนี้ที่ไทยแลนด์ แทบไม่มีใคร สู้ไทยได้ในอาเซียนนะครับ คนทั่วโลกต้องมาที่นี่จริงๆนะครับเพราะเมืองไทย มีแต่ความสะดวกสบายนะครับเดินทางไปไสก็ปลอดภัยแล้วก็สะดวกสบายจริงครับ วันนี้รถไม่ติดด้วยโล่งๆเลยนะครับถนน โอ้ สุดยอดสุดยอดนะครับ อาหมวยจากเมืองจีนนะครับมาเห็นสิ่งนี้ ถ่ายรูปเลยนะครับนี่ก็เป็นนักท่องเที่ยวน่าจะ มาจากต่างชาตินะครับมาเห็นก็ยืนอึ้ง นี่แหละไอเดียของคนไทย ต่างชาติไม่มีแน่นอนนะครับหลายคนอยากมาสัมผัส เดินผ่านแต่ละวันเวินวันเวินวันโอ้ กลางคืนเมืองไทยกลายเป็นแบบนี้นะครับ จุดนี้หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ สวยมากทำเลนไว้ให้รถเมล์ก็เข้าเลนรถเมล์นะครับแยกเลน อย่างชัดเจนนะครับ แต่กลางคืนสวยมาก แบบนี้น่าจะเป็นนักท่องเที่ยวชาวจีนนะครับ เสียงดังฟังชัด ตรงนี้ก็เต็มเลย กว่าจะเห็นฝรั่งต่างชาติเดินเป็นกลุ่มๆแบบนี้นะครับ บอกไว้เลย คนไทยทุ่มเทมากทำถึงนะครับ สุดยอดไอเดียนะครับ กว่าจะให้นักท่องเที่ยวมาเที่ยว ดึงดูดแบบนี้ต้อง สร้างสถานที่ ต้องลงทุนทำหลายอย่างนะครับ เพื่อให้เป็นแลนด์มาร์คดึงดูดใจนักท่องเที่ยวนะครับ การไปมาสะดวกสบายนะครับ ต้องทำถึงจริงๆ นักท่องเที่ยวถึงจะให้ความสนใจขนาดนี้นะครับ สำคัญคือสะอาดแน่นอน บังครับ เดินเต็มสกายวอล์กตรงนี้ ที่เซ็นทรัลเวิลด์นะครับ มีห้างสรรพสินค้าหลายอย่าง ฝั่งนี้ก็เป็นบิ๊กซี คนก็เลยมาเต็มนะครับ ต่างชาติชอบสินค้าไทย ซื้อกันออกมาเป็นพวงกันทั้งนั้น บอกครับ หิวหอบกันยกใหญ่ หอบออกมาจากบิ๊กซีนะครับ เป่าใครกระเป๋ามัน ขนออกมา ฝรั่ง ฝรั่งทั้งนั้นเห็นไหม เต็มเลย กลางคืนวันนี้ก็สวยงามนะครับ สวยงามจริงๆ จุดนี้ มองไปไกลก็จะเห็นตึกใบยก รถไม่ติด ตรงนั้นทำใหม่แล้ว บอกแหล่งจะพาพี่ๆนะครับ ลงไปเดินนะครับ ตรงฟุตบาทเปิดทำใหม่ ว่าสะอาดงามตาขนาดไหนนะครับ น่าเดินจริงบ่นะครับ ถ้าไปรับชมกันนะครับ นี่ครับพี่ๆฟุตบาท หน้าห้างเซ็นทรัลเวิลด์สวยงาม สะอาดนะครับสมกับเป็น สถานที่ท่องเที่ยวระดับโลกนะครับ เห็นบ่ฟุตบาทกว้างส่ำ ถนนเลยนะครับ อ๋อ อะไรจะขนาดนี้ฟุตบาทไทยแลนด์นะครับเมื่อที่นี่ทำเสร็จเรียบร้อยนะครับ ถูกใจต่างชาติเลยนะครับเดินผ่านแต่ละวัน
เวลาเที่ยวยิ่งน้อยๆก็เที่ยวไปเลย
อ๋อ เยอะครับเยอะเยอะจริงๆนั่งกันเต็มเลยนะครับ นี่ก็เป็นทางออกมาจากเซ็นทรัลเวิลด์นะครับ เห็นบ่นะครับฟุตบาทกว้างขวาง ทำเสร็จแล้ว 100% นะครับจุดนี้ อ๋อสวยงามศรีวิไล นี่แหละสมกับเป็นเมืองท่องเที่ยวระดับโลกจริงๆนะครับ คนเต็มอยู่นะครับพี่ๆทางนั้น รอรถเมล์ การเดินทางสะดวกสบายนะครับ หลายคนนะครับรอรถเมล์ทางนั้น สวยงามมากๆ มองขึ้นไปไกลๆนะครับก็จะเห็น ห้างบิ๊กซีสกายวอล์กยาวเป็นกิโล ต่างชาติชอบเดินนะครับปลอดภัยแน่นอนคนก็เดินส่วนคนรถก็อยู่ ถนนนะครับกว้างจริงๆ กว้างแล้วก็สะอาดด้วย โอ้สวยงามนะครับผาครอบท่อก็สวย เป็นลายแบบเอกลักษณ์นะครับไม่เหมือนใคร สวยมากนะครับผาครอบท่อ แบบสวยจริงนะครับ ไม่เหมือนใคร เต็มเลยนะครับสาวฝรั่งออกมา โบกรถ สำหรับคลิปวิดีโอนี้ก็บ่มีหยังหลายนะครับถ้าชื่นชอบก็อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมกำลังทำคลิปต่อไปสำคัญนะครับพี่ๆสามารถ พูดคุยทักทายผ่านคอมเมนต์ได้นะครับสนับสนุนบ่าวกิแหล่งโดยการกดแชร์ออกไปนะครับ ท้ายคลิปนี้ขอกล่าวคำว่าสวัสดีครับ